สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่รับชมช่อง Bandan Amulets นะครับ เมื่อเช้านี้กรมทหารพรานที่ สามสิบหก นะครับ ได้จัดกำลังพลระดมช่วยชาวบ้านบ้านท่าตาฝั่งทุกหลังคาเรือนเลยนะครับ รวม หนึ่งพันแปดสิบห้า ชีวิตนะครับ ได้ช่วยกันขุดหลุมหลบภัยสร้างบังเกอร์เตรียมพร้อมรับผลกระทบจากพม่ารบกะเหรี่ยงริมฝั่งสารวินนะครับ หลังจากกองกำลังกะเหรี่ยง knu knla ปะทะปะทะกับทหารพม่าในพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำสารวินนะครับ ตรงข้ามอำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนอย่างรุนแรงเป็นระยะระยะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนเป็นต้นมานะครับ รวมทั้งกลุ่มต่อต้านรัฐบาลทหารได้ประกาศก่อตั้งกองกำลังภาคประชาชนขึ้นทุกพื้นที่นะครับ เพื่อปฏิบัติการสู้รบกับกองทัพเมียนมาครับ ซึ่งสถานการณ์ความไม่สงบในเมียนมายังไม่มีแนวโน้มที่ยุติลงนะครับ ส่งผลกระทบต่อชาวไทยที่อาศัยอยู่บริเวณชายแดนโดยเฉพาะบ้านท่าตาฝั่ง ตำบลแม่ยวม อำเภอแม่เสลียง ที่อยู่ห่างจากพื้นที่สู้รบระหว่างกะเหรี่ยง knu กับทหารพม่าเพียง หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ประชาชนในหมู่บ้าน หนึ่งพันแปดสิบห้า คนนะครับ ต้องอยู่กันอย่างหวาดผวาเพราะมีกระสุนปืนครกถูกยิงมาตกยังฝั่งไทยเมื่อ สาม มิถุนายนที่ผ่านมาอีกด้วยนะครับ ล่าสุดผบชก.กรมทหารพรานที่ สามสิบหก ได้สั่งการกองร้อยทหารพราน สามหกศูนย์สี่ ฐานท่าตาฝั่งตำบลแม่ยวมอำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน จัดกำลังพลให้ความช่วยเหลือชาวบ้านท่าตาฝั่ง เพื่อให้ร่วมสร้างหลุมหลบภัยขนาดเล็กของหมู่บ้านทุกหลังคาเรือนนะครับ ครอบครัวละสองหลุมนะครับ นอกจากนี้ยังช่วยสร้างหลุมหลบภัยให้กับโรงเรียนบ้านท่าตาฝั่ง เพื่อเป็นสถานที่ให้นักเรียน หนึ่งร้อยหกสิบ คนที่ใกล้จะเปิดเทอมใหม่ได้หลบภัยกันนะครับ เมื่อเกิดกองกำลังชนกลุ่มน้อย knu ยิงปะทะกับทหารเมียนมากันอีกนะครับ นายสายันโพสุวรรณผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าตาฝั่งเปิดเผยว่า เพื่อเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์และความปลอดภัยในสถานศึกษา ที่จะเปิดทำการเรียนการสอนในเทอมใหม่ ต้องเตรียมสถานที่กำบังเด็กๆจากสะเก็ดระเบิดที่อาจมีหนึ่งผลกระทบจากสงครามในฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน โดยจะทำเป็นกำแพงโอบล้อมมีความหนาของกำแพง ศูนย์จุดสองห้า เมตร สูง หนึ่งจุดห้า เมตร พื้นที่ทั้งหมดรวม ยี่สิบสี่ ตารางเมตร ความกว้าง สาม เมตร ความยาว แปด เมตร สามารถรองรับได้ถึงร้อยคนนะครับ ในระยะแรกจะเน้นใช้งานเฉพาะเด็กอนุบาลประมาณ สามสิบ คน เด็กๆสามารถหลบอยู่หลังกำแพงเพื่อความปลอดภัย และจะมีตะข่ายเชือกถักคลุมเป็นใยแมงมุม เพื่อป้องกันเศษวัสดุที่อาจหล่นลงตรงที่เด็กๆอาศัยอยู่นะครับ ซึ่งสามารถใช้หลบกำบังชั่วคราว ก่อนจะเคลื่อนย้ายไปในพื้นที่ปลอดภัยนะครับ อย่างไรก็ตามหากเปิดทำการเรียนการสอนแล้ว แต่ยังคงมีสถานการณ์แทรกซ้อนโรงเรียนมีเป้าหมายหลักคือ ให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของนักเรียน ครู ผู้ปกครอง เป็นสำคัญนะครับ ซึ่งหากเกิดเหตุได้เตรียมแผนรวบรวมพลเรือนอพยพเข้าไปยังจุดรวมพล พร้อมจัดสรรที่พักอาศัยและอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ วันนี้แอดมินก็มีรายงานสถานการณ์มาให้เพื่อนได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ